สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาเปิดทริปอยู่ที่สะพานห้วยตองน้ำหนาวนะครับ วันนี้เราจะไปที่ไฮตากนะครับภูเรือ แต่ว่าตอนนี้ผมเห็นสะพานห้วยตองสวยมาก จะขออนุญาตถ่ายสะพานห้วยตองก่อนนะฮะมาติดตามครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทริปปลายฝนต้นหนาวทริปแรกของเราครับ ทริปนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านไฮตากอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ เส้นทางที่เราใช้ตอนนี้ก็คือขอนแก่นหล่มสักครับ และนี่คือสะพานห้วยตองครับ เป็นสะพานที่สวยงามและมีเรื่องเล่ามากมายซ่อนอยู่ข้างใน
วันนี้เราลงจากน้ำหนาวแล้วนะครับ ต่อไปก็จะลงเข้าสู่แยกพ่อขุนผาเมืองนะครับ แล้วเรากำลังจับ GPS นะฮะว่าเราจะเลี้ยวไปทางไหน คือเราจะไปถนนลอยฟ้า แต่ยังไม่เคยไปนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกอาจจะงงๆผิดๆถูกๆอยู่ เป็นตลอดไหม
มันไม่ขึ้นใน GPS อ่ะ
วันนี้เราก็ไว้วางใจให้กับคุณจอยนะครับ เป็นผู้นำทางไป
จริงๆขอนแก่นเลยภูเรือก็ไม่ได้ไกลนะครับ แต่เส้นทางที่เราใช้วันนี้เราจะไปยังถนนลอยฟ้า ที่ใครๆก็บอกว่าสวยไม่แพ้ที่นั่น ก็เลยยอมขับรถย้อนลงมาที่อำเภอหล่มเก่า แล้วก็ขับรถไปยังอำเภอภูหลวงครับ ถนนเส้นนี้ที่เขาบอกว่าสวยไม่แพ้ที่นั่น เราจะไปพิชิตกันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนะครับ เป็นเขตรอยต่อพอดีนะฮะ เพิ่งมาถึงเลยนะครับ ถนนก็โล่งมาก ตอนนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีห้องน้ำนะครับ รู้สึกว่าเป็นห้องน้ำที่น่าจะสวยที่สุดแล้วแหละ ห้องน้ำที่แบบวิวดีมากๆนะครับ จะพาไปห้องน้ำก่อน เราก็จะไปร้านกาแฟชื่อว่า Take Hill นะฮะ ซึ่งเป็นร้านที่วิวสวยมากๆ มันมีหลายร้านนะที่นี่ เดี๋ยวจะลองร้านนี้นะครับ ไป นี่คือร้าน Take Hill นะครับ
เราขับรถประมาณชั่วโมงเศษๆครับ ก็มาถึงเป้าหมายของเรา นั่นคือถนนลอยฟ้าภูหลวงหล่มเก่าครับ ถนนเส้นนี้ขับรถมาไม่ยากมากนะครับ ทางไม่ได้คดเคี้ยวมาก ระดับความชันก็อยู่ระดับปานกลาง และช่วงที่เรามาก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ เรียกได้ว่า 1 วันมี 3 ฤดูเลยทีเดียว มีทั้งฝนทั้งหมอกแล้วก็แดดออกมาให้เราเชยชม
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้บรรยากาศดีมากนะครับ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะฮะ วันนี้เราจะได้รูปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับ เราก็จะน่าจะชิลๆอยู่นี่อยู่ประมาณสักชั่วโมงไหม ก็น่าจะชั่วโมงฮะกว่าเขาจะได้รูปเราจะได้รูปอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้รีบไปไหนนะครับ เพราะว่าที่พักเราเช็คอินตั้งบ่าย 3นะครับ เราก็มาถึงที่อำเภอวังสะพุงแล้วนะฮะใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆนะฮะ ก็เดี๋ยวหาข้าวกินวังสะพุงวังสะพุงร้านไหนเด็ดเดี๋ยวก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะฮะรอบหน้าเผื่อมา แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวจะไปร้านร้านหนึ่งที่เพื่อนแนะนำผมก็ไม่รู้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านคำหวานวังสะพุงแล้วนะฮะเขาบอกว่าเป็นร้านคาเฟ่มีกับข้าวด้วยนะฮะ ไอ้ฝนก็จะตกแล้วบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ไปกินอาหารด้วยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปที่ภูเรือนี่ครับ ร้านน่ารักมากนะครับ
เราลงจากถนนลอยฟ้ามาก็มุ่งหน้าสู่อำเภอวังสะพุงทันทีครับ และผมก็โชคดีมากที่มีเพื่อนเป็นคนวังสะพุง เพื่อนก็เลยแนะนำร้านนี้ครับ ชื่อว่าร้านคำหวาน เป็นร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม ร้านกาแฟ อยู่ในตัวอำเภอวังสะพุงเลยนะครับ ถ้าใครที่มีแผนทริปเที่ยวเส้นทางนี้ และมองหาร้านอาหารอยู่ในตัววังสะพุง ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ หลังกินข้าวเสร็จเราก็มุ่งหน้าสู่อำเภอภูเรือครับ เพื่อไปยังเป้าหมายต่อไปของเราคือบ้านไฮตาก
ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านไฮตากแล้วนะคะ หรือว่าไฮตากแลนด์นะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางนานเหมือนกัน แต่ไม่ได้นับว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คอินที่พักของเรานะครับ เพราะว่าที่พักของเราก็เลยมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเขาให้เช็คอินบ่าย 3เราก็ขับรถเพลินไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักบรรยากาศดีมากครับไงบ้างวิวระหว่างทาง
หลับ
หลับตลอด แต่
20 นาทีเอง
ครับ แต่ว่าเราก็มาถึงจุดหมายนะครับ นี่ที่พักของเราอยู่ตรงนี้ครับ แต่ไม่รู้หลังไหนนะครับแน่วิวข้างหน้าสวยมาก วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ แต่ว่าเงียบๆ คนน่าจะขึ้นภูทับเบิกเขาค้อกันหมดแล้วนะฮะ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาที่ไฮตากแล้วกัน บรรยากาศดีนะฮะ ให้อารมณ์เหมือนภูทับเบิกเลยนะ สวัสดีครับ มาเช็คอินฮักเขาครับ
เขาก็จะเป็นโซนนู้นค่ะ
เช็คอินที่ไหนฮะ
อ่ ต้องโทรติดต่อเจ้าของค่ะพอดีคนละเจ้ากัน
สวัสดีครับ เช็คอินได้ที่ไหนครับครับผมอยู่หน้ารีสอร์ทห้องพักเลยครับ ครับขอบคุณมากครับคือเขาไม่มีสำนักงาน
อ๋อเหรอ
เราจะมีผู้ดูแลมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ มาตอนไหนบัดนี้
ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะตามผู้ดูแลให้นะครับ เราก็เดินรอแล้วกัน
ไอ้เขาไม่บอกเราว่าห้องไหน
ก็ลุ้นๆว่าของเราจะหลังไหนแต่ว่ามันมีแค่3หลังอะเต็มไปแล้ว2หลังของเราน่าจะหลังแรก
ที่พักของเราชื่อฮักเขาไฮตากแลนด์นะครับ ที่พักสุดชิลบรรยากาศดีๆ นอกจากนี้ที่พักยังมีอ่างไว้ทำคอนเทนต์ด้วยครับ กับวิวข้างหน้าที่เป็นเทือกเขาสุดลูกหูลูกตา ถ้าใครที่ต้องการหมูกระทะต้องการน้ำแข็งเพิ่มเติม สามารถแจ้งกับพนักงานได้ทันที ระบุเวลาให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราต้องการหมูกระทะกี่โมงสำหรับเราระบุไว้แล้วครับ คือ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นครับ ระหว่างนี้เราก็ชิลรอพักผ่อน แล้วก็ถ่ายรูปกับบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกแบบนี้ครับ
หมูกระทะของเราก็พร้อมที่จะกินแล้วด้วยความทุลักทุเล ทั้งฝนจะตกนะฮะก็ต้องหลบฝนไปกินหน้าห้องน้ำเลย
วิวสวย
นี่ เชฟเขาจัดการแล้วครับ หมูกระทะชุดละ500เท่าไหร่นะ
550ชุดใหญ่
550ชุดใหญ่นะครับ ก็กินน้ำซุปนี่ก็คือหอมแล้วล่ะ จำเป็นต้องนั่งตรงนี้นะฮะเพราะว่า ฝนจะตกนะครับ เอาเป็นว่าย่างๆกินๆไปก่อน เดี๋ยวที่เหลือค่อยมีกับแก้มทีหลังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินหมูกระทะแบบทุลักทุเลก่อนนะฮะ
สำหรับใครที่ต้องการที่พักบรรยากาศดีๆ เงียบสงบ ผมแนะนำที่นี่เลยครับไฮตากแลนด์ครับ เป็นที่พักเอกชนแต่ใช้กฎหมู่บ้าน บรรยากาศเงียบสงบอากาศเย็นๆ ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ไม่อยากไปเขาค้อและก็ภูทับเบิกที่นี่ตอบโจทย์เลยครับ
หลังจากที่ฝนตกมาประมาณตั้งแต่ตี 5ครับตอนนี้4 โมงเช้า คือน้องตกไม่หยุดเลยฮะ เรามาดูบรรยากาศหลังฝนตกครับ ว้าวแต่ว่ามันก็หมดเวลาที่เราจะต้องเช็คเอาท์แล้วนะครับเราต้องเดินทางต่อนะฮะวันนี้ก็บรรยากาศข้างหน้าดีมาก ไปเราจะเดินทางต่อไปที่นาแห้วครับ
ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ เป็นเวลาที่เราจะเดินทางต่อไปที่อำเภอนาแห้วครับ แต่บรรยากาศข้างทางดีมากๆครับ ถ้าไม่บอกว่าที่นี่คือภูเรือบ้านไฮตาก ผมก็คิดว่าที่น่านครับ ด้วยธรรมชาติภูเขาแล้วก็น้องหมอก ผมคิดว่ามีบรรยากาศที่คล้ายๆกันกับน่านเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงนาแห้วแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกับอีก 10 นาทีกว่าๆนะฮะ ฝนตกหนักมาทั้งทางนะครับ เราว่าจะแวะเข้าวัดศรีโพธิ์ชัยนะครับ แต่ว่าฝนมันตกหนักก็เลยต้องหาร้านกาแฟกินก่อน หาร้านกับข้าวกินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างหน้านะครับ นี่วัดศรีโพธิ์ชัยอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าฝนมันตกหนักมากเหมือนพายุเข้านะครับ
โอ้ยตอนคืนตรงนี้วิวดีนะเนี่ย
ใช่ ถ้าตอนกลางคืนน่าจะแบบนั่งกินกาแฟแล้วก็ดูเนี่ย เฮ้ยน้อง
เราใช้เวลา 1 ชั่วโมงเศษๆเพื่อมาถึงนาแห้วครับ และบรรยากาศฝนตกหนักมากๆ เราก็เลยจอดแวะกินข้าวที่ร้านนี้ครับ ชื่อว่าร้านโกดังคาเฟ่ เป็นร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม และบรรยากาศหน้าร้านดีมากๆ ขออนุญาตฝากท้องที่ร้านนี้ก่อนเข้าไปที่วัดแล้วกันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะครับ โอ้โห แต่ตอนนี้ฝนตกนะครับ ไม่น่าจะบินโดรนได้นะครับ
บินไม่ได้ก็คือ
โอ้โห ตกปอกแป๊กปอกแป๊ก ตกหนักแล้วแหละ ไม่ใช่ปอกแป๊กละ มาก่อน
อันนี้ใช่
ฮัลโหล สวัสดี
สวัสดี
เป็นทริปที่ทุลักทุเลมาก ไป เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูวัดกันครับ วัดอยู่ข้างหน้านี่เอง
ที่นี่คือวัดศรีโพธิ์ชัยครับ วัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอนาแห้ว ถ้าใครที่แวะไปสักการะบูชาอย่าลืมบริจาคสมทบทุนเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาด้วยนะครับ เราก็ขออนุญาตไหว้พระขอพรก่อนจะเดินทางกลับนะครับ และก่อนจะกลับมีอีกจุดหนึ่งที่เราต้องแวะครับ นั่นคือจุดชมวิวภูเก้าง้อมอำเภอนาแห้วครับ
แผ่นไม้จะเอาไปแกะนั่นน่ะข้างบน แกะข้างบนหลังคา
ทริปส่งท้ายฤดูฝนของเราก็จบลงแล้วนะครับ ขออนุญาตจากลาทริปนี้ด้วยภาพบรรยากาศสวยๆของถนนภูเก้าง้อมอำเภอนาแห้ว ยังไงอย่าลืมแวะมานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ